โซนขนมสำหรับเด็กๆเต็มเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับแม่บี
วันนา
ร้านหมูวรรณา
เนี่ยในตำนาน
ขนม ขนมขายเยอะมากเลยอะ อุ้ยดูเขาทำเซี่ยงไฮ้แบบนี้ดิแจ๋วปะ
มีอันนี้ด้วย
อ๋อเป็นแบบแบ่งเล็กๆเล็กๆไง
ปิโป้กรอบครับ
มีโป๊กรอบอ่ะอ่า
ชอบ
แม่
นี่ขนมเด็ก
เคยได้ไหมน้องไม่กินไม่กี่วันก็หมดแล้ว
อันไหน คืออะไรอ่ะ
มาร์ชเมลโล่
อืม แล้วของเก่าหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
อุ้ยซื้อสองอันเลยเหรอ
รสไม่เหมือนกันหรออ๋อช็อกโกแลตกับไส้สตรอเบอรี่เหรอ
ช็อกโกแลต อันนี้ double ช็อกโกแลตอันนี้ช็อกโกแลตเฉยๆอืม
อ๋อข้างในเป็นไส้อย่างอื่น
มีแบบนี้ด้วยอ่ะ
อุ้ยบีม ลูกอมดูดิ
อุ้ย
เป็นรูปต่างๆอุ้ยเยลลี่อันนี้เยลลี่ เขาเขียนว่าลูกอมหนึบรวมรสแต่มันเป็นเยลลี่
อันนี้ของโปรดพี่นาวตั้งแต่เด็กเลย
อะไรอะ
ต้องซื้อทุกต้องซื้อต้องซื้อประจำ
เหรอ
อ๋อมันเป็นอมยิ้ม
ต้องสะต้องสะสมอันนี้ไว้อ่ะ
อ๋อ เหรอ
ใช่เวลา
ต้องอ๋อซื้อเพื่อสะสมหุ่นยนต์
ใช่ ขนมขนมทิ้งอ่ะ
เอาปะล่ะ กินเมา เอาไปดิหยิบไป
หวานเย็น อันนี้หวานเย็น
หวานเย็นเลยนั้นหวานเย็น
หวานเย็น
อ่าอันนี้เอาไปแช่ช่องฟิต แล้วก็มาดูดดูดอร่อยนะเออสวยเลย วิขนมเขาเยอะเขาเข้าใจเอามาแพ็คขายนะ
ไม่มีกินเลยนี่นี่
อะไรครับ
เยลลี่
อืม เจเล่เป็นดูดดูด อ้าวบีมนี่คนละยี่ห้อกันเหรอ
เหมือนกัน
อ่ะ
อันนี้โคลาโคลา
อ๋อเข้าใจแล้ว
อันนี้ double สตรอเบอรี่
อืม
อันนี้ double บลูเบอรี่
Jack and Jill น่าจะอร่อยยี่ห้อนี้
นี่ฝั่งนี้กัน
เครื่องเครื่องเขียนยังมีครับ
บีมไดโนเสาร์
ร้านเขากว้างใหญ่มาก
โอ้
นึกว่าท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะบีมนะ
เฮ้ยช่วงนี้สีมันไม่ขาด
ขนมยักษ์ขนมยักษ์
โอ้ยสีมี ยังไม่ได้แกะมี
นี่ใครกินหมดห่อนี้ถือว่าสุดยอด บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม ปีโป้ปีโป้
ตับขาไก่
อ่า อะไรอ่ะบีมหยิบอะไรมา
เอารถตับขาไก่
อ๋ออันนี้กินเขากิน
มีแต่ก่อนแม่ชอบกินนี่
อะไรอ่ะ
ตุ๊บตับตุ๊บตับ
อ๋อ อร่อยนะขนมตุ๊บตับ
มันคือขนมอะไร
หวานหวาน
แบบหวานๆแบบไทยๆ
ไส้ถั่ว อ่ะไปไปดูต่อช่องต่อไป
เนี่ยขนมอย่างนั้นพี่นวัดมาเนี่ย
ขนมเด็กเพียบเลยอ่ะ
อุ้ยเคเบก็มีอ่ะ
ฮะ
เคเบ
เออ Care Bear Big Pack คือเยลลี่เยลลี่ Care Bear
นี่ไงเราเยี่ยมนี่ไง
ใช่เด็กๆชอบกินทุกคนขนมเหรียญทองเนี่ย
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
คล้ายๆขนมเต่าทองอ่ะ
ใช่อันนี้ด้วย
เป็นกระ
เหมือนกันเหมือนกันแล้วลูกบอลเหมือนกันแต่คนละแพ็กเกจ
อันอันนี้เป็นกระปุกออมสินด้วย
อืม
ขนมในเซเว่นอะ
เนี่ยเหรียญในกระปุกเต็มเลย
ในเซเว่นนะชอบกินเยลลี่นี้มากที่มันเป็นเยลลี่รูปเป็ดอะแต่ตอนนี้เขาเลิกขายไปแล้วอะ
เหรอ บีมดูดิเยลลี่อยู่ในรถ โอ้เล่นได้ด้วย
อ๋อเอาไปเล่น
แล้วส่วนฝั่งนี้ขวดนมยักษ์ ขวดนมยักษ์
ใส่ใส่แพ็กเกจแบบน่ารัก
เออแพ็กเกจสวยน่ารักขวดนมยักษ์
เป็นเย็น
มีแพ็คในซอง
อ๋อนี้หมุนไงหมุนก็ไหลออกมา
มีประมาณสี่ตัว
ไข่ไข่
เดอะจอย
บีมดูดิ ไข่เป็นแผง โอ้
อุ้ยแคแบร์ก็มี มีขาลูกใหญ่ด้วย
อะไรครับ
ขนมในตำนาน
ไหน
คล้ายๆคินเดอร์จอยอะที่ป๊าบอกห้ามซื้อห้ามซื้อ
ใช่ก็นี่ไงเหมือนกันเนี่ยก็เลี้ยงอยู่ตรงเนี้ย
สีฟ้ากับสีชมพู
น้องบีมัน
อืม บีมสาลายสาลายในกระปุกเลย เต็มเลย
เบิ้ลยักษ์
มีไข่เซอร์ไพรส์
อ่ะ
เบิ้ลยักษ์เลยครับ
อันเนี้ยน้ำบีม
อมยิ้ม
น้ำบีมชอบซื้อมาแล้วกินไม่หมดอันเนี้ยซื้อมาแล้วกินไม่หมด
เหมือนพี่นาวาเลยพี่นาวาชอบอันนี้
แคเบ
ป๊า
ฮะ
รู้ไหมตอนเด็กน้ำบีมซื้อมาเพราะอะไร
ซื้ออะไร
ตอนแรกน้ำบีมคิดว่า
ข้างในเป็นลูกอมอันเล็กๆใช่ป่ะ
ตอนแรกตอนแรกตอนเด็กคิดว่าเป็นลูกอมแท่งใหญ่นะไม่ได้ซื้ออยากกินแต่พอแกะมาเป็นอันเล็ก
ซื้อไปสักลูกป่ะแคเบอะอยากรู้ข้างในเป็นไงเอาปะ
ต้องมาดูไซ
เอาปะ
ขนมไงแล้วก็มีเหมือนแบบเมล็ดกินเดอร์จอยแหละ
เหมือนคินเดอร์จอยแหละ
ใช่เหรอ
ดูไซนี้ครับมีแพ็คทูฟรีด้วยครับ
ฮะ
แพ็คทู
โห นี่คลังสาลาย
สาหร่าย
อะไรอะ
สาหร่าย
แพ็คทู
อ๋อแถมแทททู
ตอนเด็กๆ
สาลายนี้
แพ็คทู
ขอไข่
เออ
ตอนเด็กเอาไปแปะ
แทททูเอาไปแปะ พี่มีสนามเด็กเล่นด้วยด้วย
เขาแต่งบ้าน
ไปเปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่อง เดินให้ทุกช่องเลยเพื่อมีอะไรเจ๋วๆ โอ้กินไม่หมดหรอกอันนั้นนะกี่บาทนะ
อันนั้นหง
ถุงใหญ่ บิ๊กเบิ้ม
ไอ้แล้วมันใส่แล้วอ่ะ
อืม
นี่อันนี้
แต่ก่อนนะโหชอบหากันใหญ่เลยเรียนลูกตาเนี่ย
สตรอเบอรี่
เนี่ย บีมนี่ชอบต้องซื้อ ลูกตา
ไปนะ
อะไรครับ
เยลลี่มังกร
ขนมโปรดครับขนมโปรดตั้งแต่อนุบาล
โอ้เขาขายยกแพ็คใหญ่เลย เรากินไม่หมดหรอกเยอะเกิน
ต้นกำเนิดที่น้องมิมต้องไปหาซื้อก็คือ
อืม ไปเดินท้องที่ยังไม่เดินมั้งปะ ตรงตรงไปนู้นยังไม่เดินเลยช่องนู้นมีสองช่องยังไม่เดิน อ้าวคุณคุณชอบกินขาไก่ไม่ใช่เหรอเนี่ยขาไก่เนี่ย
บางที่มันเค็มนะ
เหรอรสชาติไม่เหมือนกัน
เนี่ยเนี่ยใหญ่แบบเนี้ยแบบเนี้ยเค็มแต่แบบเนี้ยหวานหวาน
เออ เออ อ่าเงาเงานี่หวานอันนี้เค็ม
เนี่ยที่เรา
จากประสบการณ์ที่ซื้อมาหลายเจ้า
มีชอบมีชอบ
เอออันนี้อร่อย มีช็อปนี่ไงขนม เอ บี ซี เอา
A B
อ่า
เอ บี ซี ก็อร่อยนะมันจะเค็มๆแล้วก็
เดินตรงไปเดินตรงไปช่องนู้นยังไม่ได้เข้าเลยไปดูให้หมด นาวาเราเจอคลังแล้ว
อุ้ย
เป็นรอดเลย เป็นรถเลยอะ มุมนี้
ไอติมจิ๋ว
ใช่ถ้าเด็กผ่านมานี่เสร็จอะไรนะวะ ล้าเถียวอ๋อนี่รสช็อกโกแลตเหรอ
ไม่ใช่ครับนั่น
อ่า เนี่ยช็อกเขาเขียนว่าช็อกช็อตขนมอัดแท่งรสเผ็ด ล้าเถียวล้าเถียว ตรงนู้นดูยังไปเดินก่อน ช็อกโกแลต วิอันนี้น่ากินเนอะดูดิ เป็นแผ่นช็อกโกแลต คอนเฟก ไม่ไม่ย้อนกลับมาแล้วนะเอาไข่ไดโนเสาร์ไปละ
เอาเอาแคร์แบร์จะเหมือนคินเดอร์จอยหรือเปล่า
ไม่รู้ดิเลือกไปอันปะเอาไปแกะเล่นๆไหนดูรูปหน่อยเอารูปหน่อยไป อ๋อ โอเค
ใช่ไหมใช่ไหม
วิดูดิเหมือนซาลาเปาเลยอะ ใส่ใหม่ซาลาเปาเอาไปแล้วจริงกินจริงเปล่านาวากินจริงนะอ่ะ
เห็นพี่อยากกิน
เอาอันเล็กพออันเล็กพออันเล็กเอาเล็กอันเล็กเอ่ออันนี้กี่บาท เดี๋ยวกินไม่หมดเอาอันเล็กพอ
สิบบาท
อ่าหยิบมาสิบบาท สีม่วงเหรอโอเคใส่กระกาไว้ เราแวะโซนขนมให้เด็กๆก่อน
เป็นตลับใส่ไปเลยนะ
อุ้ยนี่เงินเยอะเงินเยอะ
เงินรูปหัวใจด้วย
อืม ของหวานก็มีครับตรงนี้เพียบเลย เค้ก อุ้ยน่ากินนะเค้กส้มอุ้ยกล้องจุ่ม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่กล้องจุ่มเหรอ
ไม่ใช่
เนี่ยกล้องจุ่มมา เหมือนปะเขาเรียกว่าอะไรนะที่ที่
คายเบบี้
ใครเบบี้
เออไข่เบบี้ไข่เบบี้
อันนี้เบบี้ทีครับ
เอาถุง
เบบี้ทีคล้ายๆเลย
ที่ใหม่ที่สุด
ยังมีขายคิดดูดิ
มีแคร์แบร์ด้วย
ไหนแคร์แบร์ อ่าใช่ อันนี้อะไรนะ
ลาบู
ลาบูบูเออลาบูบู นี่พวกวัตถุดิบทำอาหารเครื่องปรุงอะไรมีครบหมดครับ
พี่เอากีตาร์ไหม
มีของเล่นขายด้วย
กีตาร์ไหม
ไม่เอามันมีแค่สี่สายมันเป็นเบส
ตัวจิ๋วด้วย
ใครจะเอาลูกบอล
น้องบีมครับน้องบีมกับพี่นวัด
ไม่ให้ซื้อไม่ให้ซื้อ ไม่ให้ซื้อ <laughs> มาครับโซนของสด ซอยนู้นไงซอยนู้น วนไป
เบมา
เดินทุกซอยเลย
นี่ว่าเขาแพ็คแพ็คเป็นแบบแพ็ค
อ่าก็ดี แพ็คสวยอะ ลูกชิ้นหมูวรรณานาวาหยิบมาถุงนึงซื้อไปลองเอาถุงเล็ก อ่าไหนดูสินี่ซื้อไปลองหมูยอเปิบพิสดาร เส้นยาว ยาวใหญ่เห็นปะ ตรงนี้เราก็มาตรงของสดแล้วของเยอะมาก เนื้อหมูอาหารสำเร็จรูปไส้กรอกลูกชิ้นเพียบ ดูดิ อลังการอะตรงนี้อาหารแช่แข็ง เพียบเลย หุยไก่ย่าง ไก่ย่างไม้แดงยังมีอ่ะ หมักเสร็จสับพร้อมพร้อมย่างกิน
ย่าง
เออเบคอนยังมีอ่ะ
นี่บาร์บีคิว
โอ้ เจ๋วเลย
เนี่ยบาร์บีคิวก็มี
เออบาร์บีคิวน่ากินนุ้ยไม่แพงนะห้าสิบบาทเองอ่ะ ลองซื้อไปสักแพ็คหนึ่งสเต็กหมูนี่ มันน้อยๆนะ อ่ะ
ป้าอยากเห็นเสือร้องไห้อ่ะ
ชอบกินไข่ปลาหมึกใช่ป่ะ เนี่ยดูดิ ลองป่ะ เขาแพ็คไว้แล้วอะเราไปย่างอย่างเดียว บี ไข่หมึก บีมบอกอยากกินเดี๋ยวซื้อไปย่าง พวกหมูหมักดูแบบสดมากเลยอะน่ากินนะ บีมอยากกินขาหมูป่ะ บีม กินมาขาหมู ซื้อไปย่างเองมะเนี่ย ขาหน้าจะเอาขาหน้าหรือขาหลัง <laughs> บีม บีมดูนี่อันนี้ขาหลังเอ้ยคุ้นคุ้นเปล่า คุ้นคุ้นป่ะเหมือนเลยอะ เหมือนเลยอะยืนข้างนี้เอ้ยเหมือนเลยอะ ทกขากางเกงขึ้นหน่อยนี่ใช่เลยอะ <laughs> เหมือนปะ เหมือนขาแม่ปะ บีมบีมมองใหญ่ <laughs> เหมือนปะ เหมือน ไปเดี๋ยวเราคิดเงินกลับบ้านแล้วให้เด็กๆซื้อไอติมก่อน ไหนใครเอาอะไร หยิบมา
ไอ้น้ำไม่กินบ่อยเอ้ย
อ่ะเอามาไปคิดเงิน ติมเต็มเลย อ้าวกิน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  อย่าอย่าให้ล่นออกมานะ
มันเหนียวอ่ะ
ของนาวาอะไรคิดแคทอ่ะกินเลย อร่อยไหม กินก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นรถงั้นเดี๋ยวไปเลอะบนรถ
ไอติมในดวงใจ
กัดบีมกัดเลย โอ้แบ่งแล้ว